เฮ้ยสั่ง ภารกิจมา
หวานไม่เบา
หวานไม่เบา
เอาเป็นว่าภารกิจต่อไปของเรานะครับนั่นก็คือหวานไม่เบานั่นเองครับทุกคนพร้อมที่จะลุยกับภารกิจนี้หรือยังครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ลุย
ภารกิจหวานไม่เบา กติกา พิธีกรทั้ง 4 จะต้องแต่งหน้า Secret Toast ให้เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์แก่แขกรับเชิญ Secret Toast ของพิธีกรคนใดถูกใจแขกรับเชิญที่สุด จะเป็นผู้ชนะในภารกิจนี้ทันที
ก่อนที่หนุ่มๆของเราจะทำภารกิจสุดท้ายนั้น ก่อนอื่นจะต้องเรียนวิธีการทำ Secret Toast กับพี่ตุ๊กกันก่อนครับ
ค่ะตัวนี้เป็นตัวเมนู Secret Toast นะคะของทางร้าน
ครับ
ตัวนี้ขนมปังของเราจะเป็นตัดขอบแล้วเรียบร้อยนะคะ
ครับผม
ด้านหน้าก็เป็นเนยนะคะ อันนี้ใช้เวลาทำประมาณ 8-10 นาที
ครับ
นะคะ ตรงนี้วิธีการทำก็ต้องนำขนมปังส่วนนี้นะคะ เข้าไปเวฟก่อนนะคะ
ครับ
ประมาณสัก 10 วินาทีนะคะ ออกมาแล้วก็ไปเข้าเตาย่างหรือเตาอบนะคะประมาณ
ครับผม อืม
8-10 นาที
ครับ
ตามด้วยไอศครีม
ตามด้วยไอศครีมนะครับคือจะเป็นรสชาติอะไรก็แล้วแต่คุณจะเลือกได้เลยนะครับ
นะคะ รสชาติอะไรก็แล้วแต่นะแล้วแต่คุณจะเลือก
แต่ว่าวันนี้เรามาเพิ่มความหวานด้วยช็อกโกแลตนะครับ
นี่ นะคะนี่วันนี้เรามาทานไอศครีมช็อกโกแลตนะคะ
ครับผม
วางอยู่บนตัวขนมนะคะ
โอ้
ส่วนนี้เป็นอย่างนี้นะคะ
ครับ แล้วเราก็ต่อด้วย
วิปปิ้งครีมนะคะใช้ตัวนมขูดนะคะ ขูดขึ้นมา
ว้าว
ว้าว
มีความสุขจังเลยนะเวลาได้แต่งอะไรนะ
นะคะ
ถึงอย่างหนึ่งเลยนะครับ
ตามด้วย นะคะลูกเชอรี่นะคะเพื่อที่จะออกสู่ลูกค้าไอศครีมช็อกโกแลตก็แนะนำให้ราดเป็นตัวท็อปปิ้งช็อกโกแลตไป
ครับ ครับ
นะคะ
ว้าว
ในส่วนนี้ตัวนี้จะทานคู่กับตัวไซรัปน้ำผึ้ง
เพิ่มความหวานนะครับ
ส่วนนี้เพิ่มความหวานความหอมขึ้นไปนะคะตรงนี้เราก็ ก่อนเสิร์ฟหรือก่อนจะให้ใครๆก็
โรยด้วยอัลมอนด์อีกนิดนึง
ราดด้วยอัลมอนด์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
เวลาทานนะคะก็ต้องใช้ตัวพร้อมๆกันอยู่ที่ว่าชอบหวานไม่หวานอะไรยังไงก็เติมได้ตามนี้นะคะ
เราทานพร้อมๆกับ ครับผม โอเคครับพี่เรา
ง่ายๆค่ะเมนูเรียบๆง่ายๆนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับหลังจากที่พี่ตุ๊กนะครับได้สอนเราเนี่ยนะครับแต่งหน้ากับเมนูที่มีชื่อว่า Secret Toast แต่เวลาตอนนี้เนี่ยถึงเวลาที่ทั้ง4หนุ่มเนี่ยนะครับจะแต่งหน้าเพื่อที่จะพิชิตใจกับน้องพีเจแล้วล่ะครับทุกคนพร้อมไหมครับพร้อมครับพร้อมครับแต่เกินพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
เอาละครับ หลังจากที่หนุ่มๆ ได้เรียนวิธีการทำ Secret Toast กันแล้ว ก็ได้เวลาที่จะต้องทำ Secret Toast เพื่อพิชิตใจน้องพีเจกันแล้วล่ะครับ แหมดูท่าจะจริงจังมากเลยทีเดียวนะครับ หนุ่มตวนแต่
ตอนนี้เนี่ยของผมเนี่ยเสร็จเป็นคนแรกเลยนะครับ มีอักษรย่อ PJ ด้วยแล้วครับ
โอ้โห
เป็นอักษรย่อแทนใจแล้วกันนะครับ
โอ้โห
คอนเซปต์เนี่ยตอนแรกกะว่าจะเป็นดอกไม้ซะหน่อย แต่เนื่องจากว่าช็อกโกแลตที่ผมราดไปเนี่ยมันเริ่มจะแบบขยายใหญ่ขึ้นก็เลยต้องสร้างลวดลายใหม่ให้มันนะครับ เป็นตะขาบแล้วกัน ผมตั้งชื่อว่า Secret Toast Fire Heart
พี่โตนเสร็จเป็นคนแรกเลยนะครับ เรามาดูฝั่งของแบงค์กันบ้างครับ หวานไม่เบาสมชื่อภารกิจเลยนะเนี่ยแบงค์
เสร็จแล้วครับ นี่คอนเซ็ปต์ของผมก็คือ วาเลนไทน์ครับ ก็เป็นรูปหัวใจนะครับผมก็ให้น้องเขาครับ
ของแบงค์ก็เสร็จแล้ว มาดูของอลันกันบ้างดีกว่าครับ อาลันดูท่าตั้งใจทำมากเลยละครับ
อันนี้ก็ตั้งชื่อว่า Simple Chocolate เป็นแบบเรียบเรียบเรียบง่ายนะครับ
เรียบง่ายที่ไหนเนี่ยเลอะเทอะจะชัด
นี่เรียบง่ายแล้วดูของพี่โตนี่อะไรอะตะขาบเต็มเลย
โอ้โห นี่ ไม่ใช่ตะขาบ Fire Heart
แหม Fire Heart นะครับอลัน ไม่ใช่ตะขาบ เดี๋ยวเราไปดูของพาร์ทกันบ้างครับ ของพาร์ทก็เสร็จแล้วเช่นกันครับ เอาละครับ หลังจากที่หนุ่มๆของเราทำ Secret Toast กันเรียบร้อยแล้ว ก็ได้เวลาที่น้องพีเจจะต้องเลือกผู้ชนะในภารกิจสุดท้ายกันแล้วล่ะครับ
จริงๆ ถ้าพวกนี้เนี่ยหน้าตาก็อย่างหนึ่งรสชาติก็อีกอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆ อันนี้พี่เจก็ชอบนะ แต่ว่าไม่มีช็อกโกแลตเท่าไหร่ แล้วก็น่ารักนะอันนี้พี่เจก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าถ้าในเรื่องรสชาติอาจจะยังไม่โดนใจ อันนี้ก็ช็อกโกแลตเยอะดี แต่ก็แบบมีเชอร์รี่ อันนี้คุ้มนะคะ ถ้ากินอันนี้ ส่วนอันนี้เนี่ยก็โอเคเลยพี่เจชอบแบบว่าไม่ต้องมีแบบตกแต่งเยอะ ส่วนอันนั้นก็คุ้มอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้ากิน เพราะฉะนั้นพี่เจขอเลือก อันนี้ค่ะ
อุ๊ย ศิลปะที่มันไม่เข้าใครออกใครอีกแล้วนะครับทุกคนครับ
อืม
และมีอักษรย่อ PJ ด้วยนะครับ เป็นอักษรย่อแทนใจครับ ว่าเมนูนี้เนี่ยพี่คิดขึ้นเนี่ยเพื่อ PJ เลยนะครับ
โอ้โห
Fire Heart
และแล้วก็ถึงเวลาที่แขกรับเชิญ จะต้องเลือกหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์นี้กันแล้วล่ะครับ โดยแขกรับเชิญของเราจะนำวิปครีมมาป้ายหน้าพิธีกรที่ไม่ถูกเลือก ส่วนหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์นี้ของเรา จะได้นั่งทานเค้กสวีทหวานกับแขกรับเชิญของเราในสัปดาห์นี้กันครับ ในที่สุดโตนแต่ก็ทำสำเร็จกับเขาสักทีครับ แล้วสำหรับหนุ่มโดนใจประจำสัปดาห์นี้ก็คือหนุ่มโตนแต่ของเรานั่นเองครับ
เร็วๆเร็วๆเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเร็วๆเร็วๆจ้างมาเนี่ยไม่ได้จ้างมาให้ทำหน้าหล่อๆเท่ๆนะจ้างมาให้ทำงานนะเร็วๆไปไปไม่ไหวเลยนะครับคนพวกนี้เนี่ย
สิทธิอย่างเงี้ยเดี๋ยว
ดูสิครับเนี่ย
สิทธิเดี๋ยวโดน
ทำงานเล็กๆน้อยๆแค่นี้ก็ยังทำไม่ได้
<laughs>
เป็นยังไงบ้างล่ะครับร้านของเรา
อืมค่ะ
อนาคตผมสองคนเนี่ยกะว่าจะเปิดร้านคัพเค้กด้วยกันนะครับแต่เราเป็นคนลงทุนนะ
ได้เลย
<laughs> เงินพีเจนะ
<laughs> เย้
ส่วนผู้แพ้ของเราก็ต้องถูกทำโทษด้วยการล้างจานครับ
บทลงโทษของผู้แพ้นะครับนั่นก็คือต้องทำความสะอาดนั่นเองครับเอาเป็นว่าสัปดาห์หน้ากลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันเสาร์ 9:15 ทางทบ5กับรายการ iTeen Club วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เร็วๆเร็วๆอย่าอู้ล้างต่อเร็วเร็ว
ทำให้ฉันต้องกลายเป็นคนที่สายตายาวเพราะฉันได้แต่มองเธออยู่แค่ใกล้ๆ